ใครที่เงินเดือน หมื่นสี่พัน นะคะ แล้วก็ยังแบ่งเงินมาผ่อนคอนโดได้อีกบอกเลยว่าห้องนี้เนี่ยตอบโจทย์มากๆ เงินเดือน หมื่นสี่พัน ผ่อนห้องเพียงแค่ ห้าพัน เงินก็ยังเหลือๆค่ะ ห้องนั่งเล่นนะคะก็จะมีทั้งโซฟาเฟอร์นิเจอร์เราเนี่ยครบจบเลยนะ ห้องนอนนะคะ เตียงของเขาเนี่ยสามารถนอนได้ สองถึงสาม คนเลย ให้แอร์มาถึง สอง ตัวเลยนะทุกคน อยู่ที่ห้องนั่งเล่นก็เย็นได้ หรือว่าจะมาอยู่ที่ห้องนอนก็สามารถเปิดแอร์นอนได้เหมือนกันค่ะ มีห้องน้ำในตัวห้องนอนอีกด้วย ห้องครัวนะคะ พื้นที่ของเขาเนี่ยก็กว้างมากเลยทำอาหารบอกเลยว่าใครที่ไม่ชอบให้กลิ่นเข้าห้องนอน ตรงนี้ก็สามารถปิดกระจกนะคะ เพื่อที่จะกั้นโซนระหว่างห้องนั่งเล่นหรือว่าห้องนอนได้แบบเป็นสัดส่วนมากขึ้นเลยค่ะ ตรงระเบียงเนี่ยเป็นวางเครื่องซักผ้าทำตรงนี้เป็นห้องซักล้างก็สามารถทำได้ค่ะ ราคาห้องนี้นะคะบอกเลยว่าคุ้มสุดๆ เงินเดือน หมื่นสี่พัน ผ่อน ห้าพัน ส่วนกลางครบครันนะคะ มีทั้งฟิตเนสสระว่ายน้ำระบบเกลือนะคะ ใครนะคะที่สนใจก็ทักเข้ามาที่เพจ Fyne Estate ได้เลยนะคะแอดมินของเราดูแลตั้งแต่ฟรีวางเงินดาวน์นะคะ หรือว่าจะเป็นปรึกษาเรื่องสินเชื่อเงินกู้ก็เต็มระบบเลยค่ะ